ต่างๆนั้นเนี่ยนะครับก็พบบ้างแต่ไม่มากนักนะครับ ลูกปัดที่ทำด้วยโลหะชนิดแรกๆที่เราพบก็จะเป็นลูกปัดที่ทำด้วยสำริดนะครับโดยเริ่มพบในแหล่งโบราณคดีที่มีอายุอยู่ในช่วงประมาณ 2,300 ถึง 2,800 1,800 ปีมาแล้วนะครับก็จะเริ่มมีลูกปัดสำริดลูกปัดทองคำก็พบบ้างแต่ว่าไม่มากนักพบที่แหล่งโบราณคดีบางแหล่งนะครับลูกปัดที่ทำด้วยทองคำจะพบเพิ่มมากขึ้นในช่วงยุคประวัติศาสตร์เริ่มแรกนะครับหรือช่วงยุคทวารวดี นะสมัยทวารวดีของยุคประวัติศาสตร์เราจึงเริ่มพบลูกปัดที่ทำด้วยทองคำนะครับและโลหะมีค่าชนิดอื่นเช่นเงินนะครับเพิ่มมากขึ้น
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
วันนี้หัวข้อเรื่องของเราที่เข้าประกวดนะคะ จะใช้ชื่อว่าลพบุรีกับดินแดนสุวรรณภูมิ ทีมที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งนั้น รูปภาพจะได้ถูกนำไปตั้งโชว์แบบศิลปะถาวร ที่พระราชวังสมเด็จพระนารายณ์ที่หมู่ตึกพระประเทียบท่านผู้ชมมารับชมกันได้เลยนะคะว่าทั้ง 8 ทีมที่ร่วมแข่งขันในวันนี้กับเงินรางวัลมูลค่า 51,000 บาทนั้น จะตกเป็นของทีมไหนบ้าง
วันนี้สารคดีชุดเล่าเรื่องเมืองละโวได้ร่วมกับทางจังหวัดลพบุรีโดยผู้ว่าฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะ จัดการประกวดวาดภาพพิเศษขึ้นในหัวข้อที่ชื่อว่าลพบุรีกับดินแดนสุวรรณภูมิ จัดงานแข่งขันประกวดวาดภาพที่โรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนั้นมีความตระหนักถึงรากเหง้าที่มาของบรรพชนของเรา งานวันนี้นะคะประกอบไปด้วยคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉัตรชัยพรหมเลิศ ท่านนายกเหล่ากาชาด ดร.ปริษฐาพรหมเลิศ ท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขต1ท่านสุเมธีจันหอม ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลพบุรี ท่านทัตพัฒน์สุวรรณประทีป สำหรับกติกาการแข่งวาดภาพก็ไม่จำกัดเทคนิคในการประกวด แต่ละทีมต่างขมักเขม้นนะคะแสดงฝีไม้ลายมือกันเต็มที่และในที่สุดแล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศได้แก่กลุ่มน้องใหม่ประกอบไปด้วยนายธวัชชัยสาริสุทธิ์นายชลากรคำเสียงและนางสาวจันทิมาผ่องเลิกรับเงินรางวัลไป 15,000 บาทนะคะ กลุ่มที่ได้รองชนะเลิศคือกลุ่มมิฮิมารุ GT นะคะประกอบไปด้วยนายปัญชนิตตาคำนายชลากรกรองศิลป์นายนพนันท์รัตนวงศ์ รับเงินรางวัล 10,000 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีอีก 6 ทีมนะคะที่ได้รับรางวัลดีเด่น รางวัลทีมละ 4,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยทีมกนกนารี ทีมซูกัส ทีมโปร ทีมผู้กัน ทีมวิจิตรศิลป์ ทีมสามสหาย รับไปทีมละ 4,000 บาท ส่วนที่เหลืออีก 12 ทีมนั้นเมื่อเข้ามาแข่งประกวดวาดภาพแล้วก็มีภาพสีสันที่สวยงามนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะใจกรรมการแต่ชนะใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านชัดชัยพรหมเลิศนะคะ ท่านก็เลยมอบรางวัลให้อีกทีมละ 1,000 บาทค่ะ งานนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ ท่านชัดชัยพรหมเลิศ และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ดร.ปริษฐาพรหมเลิศไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่างานดีๆแบบนี้ทางจังหวัดลพบุรีก็จะได้จัดขึ้นอีกเป็นระยะระยะนะคะ ร่วมสนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมคะ เหล่าข้าราชการใต้เบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ต่างพร้อมใจกันเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ในการที่จะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวไทยนั้นได้อยู่ดีมีสุข และวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสระบุรีนะคะ มาพบกับมือขวาของผู้ว่าจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นผู้หญิงค่ะ
จังหวัดสระบุรีนั้นมีการพัฒนาท้องถิ่นและการบริหารจัดการในด้านยุทธศาสตร์ของชุมชนอย่างเข้มแข็ง ดังมุมมองของคุณถาวรพรหมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
สำหรับการที่เป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ผมเองก็ได้ยึด แนวทางตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน สิ่งแรกที่ยึดก็คือเป้าหมายที่เรายึดก็คือว่าการทำงานราชการนั้นจะต้องทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวสระบุรี เพราะพระองค์ท่านได้มีพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมสำหรับการนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน ในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนั้น สิ่งที่เราประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งวันนี้ที่จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ ก็มีบ้านคลองหัวช้างตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีที่พี่น้องประชาชนมีความสุขโดยใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
คุณอารีคีรีวัน พัฒนาการจังหวัดสระบุรี ผู้มากประสบการณ์กว่า 33 ปี ในงานพัฒนาชุมชน ด้วยการบริหารและดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ แผนงานของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
สำหรับชีวิตพัฒนากรนะคะที่ตั้งแต่รับราชการมา ตั้งแต่เรียนจบมาจนถึงขณะนี้ก็ 30 กว่าปีที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านนะคะ ซึ่งในการทำงานคลุกคลีกับชาวบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการทุ่มเทการเสียสละทั้งเวลา แล้วก็ครอบครัวที่จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข เราได้นำท่านมาสู่บ้านคลองหัวช้างตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมา ดำเนินจนเป็นวิถีชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชผักสวนครัวเรื่องการทำเห็ดปลอดสารเห็ดฟาง เรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพเรื่องของการเลี้ยงหมูนะหมูป่า เลี้ยงกบเลี้ยงปลาตัวอย่างครัวเรือนของเรานะที่ปลูกพืชผักสวนครัวเก็บขายทุกอย่างเนี่ย
ก็ปลดหนี้ได้
ปลดหนี้ได้
ขอขอบพระคุณพระองค์ท่าน ให้ฉันทำเศรษฐกิจพอเพียงได้จ้ะ
และนี่คือวิสัยทัศน์การบริหารจัดการตามแบบยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดสระบุรี จากพัฒนาการจังหวัดคุณอารีคีรีวัน ผู้นำการพัฒนาไปสู่ความงอกงามที่ยั่งยืน ร่วมสนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน